ดิฉันวิริยา Joke Nanthaisong ครูกศน.ตำบลราษฎร์นิยมนะคะ วันนี้ก็จะพามารู้จักกับแหล่งเรียนรู้ในชุมชนนะคะ ที่ให้ความรู้แล้วก็ เจ้าของเขาเองนะคะ ก็ได้นำประสบการณ์การเรียนรู้ แบบเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ เลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้นะคะ ก็จะแนะนำให้รู้จักกับคุณ พี่ สุพัฒน์สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เรียกง่ายๆว่าสวัสดีค่ะเรียกง่าย
สวัสดีอาจารย์ เรียกพี่ Joke ก็ได้เรียกง่ายๆไปกันเอง
เรียกพี่ ค่ะวันนี้ อยากให้พี่โจ้เนี่ยได้แนะนำนะคะ แหล่งเรียนรู้ของพี่โจ้เองเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อที่สวนที่สวนได้ครับได้ครับได้เอาเชิญทางนี้นะครับครับ
พี่โจ้พาไปดูได้ไหมคะ ค่ะค่ะพาไปเลยค่ะ ค่ะ ทางนี้นะคะ
ครับผม
อันนี้อะไรคะเนี่ยพี่โจ้
อันนี้คือวัสดุในการปลูกทำมะนาวเนี่ยเป็นแกบดิบแล้วก็เป็นแกบดิบแล้วก็แกบเผาแล้วเพื่อไว้ชำตอนต้นไม้ครับตรงนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ไปหาซื้อเองไหมคะ
การหาซื้อตามโรงสีนะครับ
ค่ะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ
ตอนนี้ก็ยัง
นี่มะม่วงออกบ่อยไหมคะ
อยู่ มะม่วงนี้ถ้ามันได้น้ำไม่ออกทั้งปีเป็นมะม่วงเขียวเสวยแต่ว่าออกทั้งปี
ได้ขายไหมคะพี่โจ
ได้ขายแจกพี่แจกน้องแจกใครไปใครมาก็ได้ขายทั้งหมด
โอ้ ลูกใหญ่มากเลยนะแล้วดูแลรักษายังไงคะ
ตามลูกใหญ่ครับ ดูแลรักษาก็ธรรมชาติแล้วอาศัยธรรมชาติล้วนๆเพราะว่าปกติที่นี่เราปลูกผักส่งนอกก็ไม่มีการฉีดสารเคมีเพราะว่าเราต้องกินเองด้วยแต่เราไม่ค่อยได้ฉีดยาเราไม่ค่อยได้ฉีด
ค่ะ ขายด้วย
ขายด้วยกินด้วยแจกญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปมาก็ได้กินได้ใช้อะไรประมาณนั้น
ค่ะ นอกจากที่ทราบมา พืชผักสวนครัวแล้วเนี่ย รู้มาว่าพี่โจ้อะ ทำปลูกมะนาวใช่ไหมพี่
ครับเป็นมะนาวมีมะนาวมีผักหวานแล้วก็มีชะพลูอย่างนี้ชะพลูก็เขาก็จะไปส่งนอก อันนี้เขามาสั่งให้ทำเพื่อจะเอาไปขยายพันธุ์เป็นต้นพันธุ์
ค่ะ อ๋อสวยงามมากเลยนะคะ
เขาสั่งว่า
ราคาดีไหมคะพี่โจ้
ราคาที่ใช้ได้ใช้ได้ครับ
ค่ะ
ก็พอได้กินได้ใช้ในครัวเรือนแบบ เศรษฐกิจพอเพียงผสมผสานไปนะครับ
ค่ะ แต่ไฮไลท์ที่หนูชอบคือมะนาวพี่โจ้
อ๋อมะนาวครับ
มะนาวเพราะว่ามันจะหนูว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วนะ
ครับ มาเชิญ ครับผมเศรษฐกิจตอนนี้มะนาวแพงมากตอนนี้ลูกละ5 บาท8 บาท แล้วเฉพาะหน้านี้มันเป็นหน้าร้อนอะนะ
คะ ค่ะ
มะนาวก็ไม่ค่อยมีน้ำเพราะว่ามันแก่ไม่ทันออกไม่ทันอะประมาณนะ
นี่ใช่ไหมคะสวนมะนาว
ครับนี่สวยครับ เชิญดูข้างในก่อนเลยครับ บางต้นมันลูกเยอะอย่างบางต้นมันก็ไม่ค่อยลูกเท่าไหร่
แต่หนูว่าลูกเยอะมาก
นี่ลูกเยอะมากนี่เก็บไปหลายรุ่นนะครับมะนาวนี่เก็บไปหลายรุ่นนะนี่รุ่นหลังๆรุ่นหลังๆ ก็คงจะเป็นอีกเดือนหน้าถึงจะใช้ได้เพราะมันยังไม่แก่น้ำก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ
แล้ว
แล้วมันร้อนมากหน้านี้มันร้อน
แล้วต้นกล้าที่พี่โจทำไป
ร้อน ทำเยอะมากแต่ก็ไม่ทันเพราะว่าคนสั่งเยอะตอนนี้มันร้อนรากมันไม่ค่อยเดินไม่ค่อยออก
ต่อ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะต้น
ราคาเนี่ยครับมันมีซื้อส่งแล้วก็ซื้อปลีกครับมี 50 บาทแล้วก็100
อืม
บาทแล้วแต่ไซส์มี2ไซส์3 ไซส์
อืม
เราขายถูกๆขายกันเองแบบขายส่งนะครับ
แล้ว นอกจากปลูกมะนาวแล้วเนี่ยหนูเห็นข้างๆเป็นท้องร่องใช่ไหมคะ
ข้างๆนี้เราก็เลี้ยงปลาถ้าปลาในบ้านก็เลี้ยงปลาไว้ ไม่มีอาหารให้ล่อให้ปลามีใช่ไหม ปลาทางนี้นะครับปลามีเยอะ อาหารก็หมดถ้าอาหารหมดจะให้ดูปลา
ทราบข่าวมาว่าปลาตัวใหญ่มากใช่ไหมคะ
ปลาใหญ่ครับตัว10 โล20 โลมีทุกไซส์ฮะ
แล้ว พี่โจ้ ดูแลเลี้ยงมันยังไงคะ
อาหารหมดนะครับ ดูแลเนี่ยปกติเราน้ำท้องร่องสวนนี้แล้วก็ล้างถ้วยล้างจานเศษอาหารเขาก็กินพืชผักที่เรา ได้มาจากตลาดเขาขอแม่ค้าเขาให้มาเขาก็กินเพราะว่าปลาแรดนี่เขากินผักกินพืชผักอยู่แล้ว
เสียดายเนาะที่ไม่เห็นตัวปลาเพราะว่าอาหา
อาหารไม่มีอาหารไม่มีล่อให้ดูใช่อาหารล่อเขาจะขึ้นมาเยอะ
รล่อ ได้ข่าวว่าขายคู่เป็นพันเลยเหรอ
เขามันเป็นปลาแรดนี่มันตัวใหญ่อะตัวละ10 กิโล ก็คู่ละพันที่จริงไม่ได้ขายเป็นอาชีพแต่เพื่อนฝูงมาเห็นก็ขอซื้อเพื่อจะเอาไปใส่อะไรอะใส่ตู้โชว์เลี้ยงเป็นปลาโชว์ได้เพราะมันสวยตัวใหญ่
อ๋อ เพราะตัวใหญ่มาก
แล้วหัวเขาจะขึ้นโหนกสวยมากเรา
พี่โจ้ทานป่ะ
ไม่ค่อยทานเพราะว่า
เพราะเราเลี้ยงเองเนาะ
เลี้ยงเองก็ไม่ค่อยกิน
จะไปซื้อทานเอา
ซื้อทานเอา
<laughs> ไม่บาปด้วยใช่ไหม
ใช่ปกติถ้าซื้อทานก็พวกปลาแรดเหมือนกันแต่ไซส์เล็กตัวนี้ใหญ่หนาใหญ่มากๆเลย
ค่ะแล้วด้านนู้นมีอะไรบ้างคะพี่โจ้แนะนำ
ด้านนู้นก็มีปลาเหมือนกันครับมีปลา
ตามมาเลยนะคะ
ครับ จะเป็นคนละช็อตก่อนไหมหรือยังไง
ยาวเลย อันนี้บริเวณสวนเนี่ยโยงหากันรอบบ้านเลยใช่ไหมคะ
ครับระวังนะระวังน้ำอ่างน้ำหมดแล้ว
ค่ะ
ครับบริเวณสวนนี้ก็ อันนี้ทั้งหมด18 ไร่แต่ว่าตรงนี้มีแค่ 3 ไร่
18 ไร่นะคะ พี่โจ้ทำนาด้วยใช่ไหมคะ
ทำนาด้วยครับทำนาด้วยทำสวนไร่นาสวนผสมด้วยในท้องร่องสวนนี่แหละครับ
หูร่มรื่นมากเลยคูน้ำ มาจากไหน
มาคลองหลังบ้านมันจะมีคลองใหญ่เขาเรียกว่าคลองราชนิยมเราก็จะดึงเข้ามาเลี้ยงสวนเราอะไรประมาณนั้น และจะให้มาดูที่ว่าเราใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส
ค่ะ
คือท่านช่างตามมาทางนี้เลยครับ นี่ผมปลูก ช่วงนี้จะปลูกมะนาวแป้นลำไพกับเพชรน้ำหอม2 อย่าง
คือยืนพื้นเลย
ถ้ายืนพื้นเขาจะแยกโซนกัน
มะม่วงกับ อืม
แล้วตรงนี้คือ มะพร้าวแต่ถ้าไปถึงตลาดลูกละ15-20เราก็เลยไม่ได้ขายก็คิดว่าเอาลูก5
อืม
บาทเนี่ยเก็บไว้ให้มันแก่เหอะมาเพาะต้นพันธุ์เราขายส่ง20 บาทได้ แต่ตลาดบางใหญ่นะลูกละ60ลูกละ50ก็เพาะต้นพันธุ์ไว้ขายเขาที่เขาว่าไว้200
ค่ะ อืม
ต้น ก็ยังได้ไม่ถึง200 ต้นเลย
มีทุกอย่างเลยนะคะที่นี่
ถ้าพอมีครับพอมี พอได้กิน
ค่ะนี่มะละกอ
มะละกอเราก็สุก
โอ้โหเป็นไง
อันนี้มะละกอขึ้นเองแต่ก็
นี่ปลูกเองเหรอขึ้นเอง
ขึ้นเองแต่นี่ว่ามันก็ไม่เกะกะ
อันนี้พันธุ์อะไรคะพันธุ์โกโก้
อันนี้พันธุ์ฮอลแลนด์
พันธุ์ฮอลแลนด์
ลูกสวยมากลูกใหญ่ อย่างลูกนี้เก็บได้แล้วกินได้แล้ว
อ๋อ
กินหวานกรอบสวยมาก
โอ้สวยจริงๆมันจะโตแค่นี้ใช่ไหมคะไม่
ก็เขาขึ้นตรงนี้ ลูกประมาณนี้ครับประมาณนี้
ขายในตลาดลูกละเท่าไหร่คะ
โอ้ขายโลละ30ขายเป็นกิโลแล้ว
โอ้โห
ตลาดขายแพง
นี่ก็จะโลแล้วนะเนี่ย
ใช่ครับโลเพราะว่าเนื้
เพราะมันแน่นมากเลย
อแน่นไส้ตันช่องเม็ดนิดเดียวแต่นี่ว่าถ้าเป็นที่เขาปลูกเป็นธุรกิจเขาก็จะแต่งลูกนะไม่เอาไว้เยอะเอา5 ลูก 10 ลูกลูกเขาจะใหญ่
อื ม ค่ะ
แต่นี้เราธรรมชาติล้วนๆก็อยู่ก็อยู่ไป มันก็ไม่ได้เกะกะอะไรรดน้ำมะนาวเมื่อไหร่ก็ได้น้ำไปด้วยอะไรประมาณนั้น
โอ้ดีมากเลยนะคะ
ข้างหลังบ้านโน้นที่ผมปลูกอันนั้นก็คืออีก4 ไร่ก็คือปลูกชะอมส่งนอก
อ๋อ
จะไปดูไหม
แล้วข้าว
ข้าวก็นาตัวนี้เพราะมันแล้งก็ทำอะไรไม่ได้นี่ไงนาข้าว
ปีนี้เขาแจ้งมาว่าให้งดทำนาปัง
ใช่ให้เราทำนาปัง
แต่พี่โจ้ไม่เดือดร้อน
จะถ่ายลงเฟซนะพี่
เพราะว่าพี่โจ้มี
ก็มีอย่างอื่นเสริมนะมีพืชสวนที่ในสวนเราพอได้กินได้ใช้
พืชสวน มา ค่ะก็ถือว่า
แต่ว่าเคยทำนะเราก็เสียดายเวลานะแต่นี่ด้วยความที่มันแล้งก็รัฐบาลขอความร่วมมือโอเคเราก็ไม่ว่ากัน
ใช่ แล้วเราพี่โจ้ใช้สารเคมีไหมคะ
เราก็ช่วย ที่นี่ไม่ค่อยได้ใช้ถ้าไม่โรคระบาดจริงๆก็ไม่ได้ใช้ สังเกตดูใบมะนาวถ้าเราใช้สารเคมีจะไม่มีใบหงิกเลยแต่นี่ว่ามันก็จะมีเพลี้ย
ค่ะ มีบ้าง
มีบ้าง
แต่ก็ไม่เยอะ
เพราะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติมันก็ไม่ได้ระบาดอะไรมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่าเราปลูกชะอมส่งนอกอยู่กลัวไปกระทบเขา
ก็ ค่ะ
เพราะเขาสัญญากัน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่หนูว่ามองแล้ว คุ้มค่านะถ้ามา
อื
ได้
ม
รู้ทุกอย่างอ่ะ
ครับครับ
เพราะว่า มองแล้วพี่โจ้เนี่ยนำเอาทฤษฎี
ของพระองค์ท่านมาใช้ใช่ไหม
เศรษฐกิจพอของมาใช้จริงๆแล้วก็
ก็เราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันใช้ได้ระดับหนึ่งเลยล่ะ
แล้วที่สำคัญนะคะตำบลราษฎร์นิยมเนี่ยไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลยเนาะ
ไม่ไกล
ไม่ไกลเลย
สมัยก่อนที่ผมมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆโอ้โหไกลมากทำไมไกลอย่างนี้แต่พออยู่มาระยะหนึ่งนั่งรถไปกรุงเทพกลับมานี่ไม่เคยได้ลงตรงที่เลย
ใช่ค่ะ
หลับเพลินมันถึงเร็วมากมันอยู่ไปเหมือนมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆอีกหน่อยจะใกล้กว่านี้อีกถ้ามีรถไฟฟ้ามาบางใหญ่จะใกล้กว่านี้อีกเยอะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะมาชมแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ของอำเภอไทรน้อยนะคะซึ่งเป็นตำบลราษฎร์นิยมหมู่6นะคะหมู่ที่ 6
หมู่ 6ครับหมู่6ครับ
ก็ มาติดต่อได้นะคะที่เบอร์อะไรคะพี่โจ้
0894552747นะครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
0894552747
ค่ะ
ใครสงสัยอะไรก็โทรมาถามได้นะครับ
ค่ะในทุกเรื่องป่ะยกเว้น
โทร ทุกเรื่องครับทุกเรื่องทุกเรื่องยกเว้นเรื่อง ยืมเงิน
<laughs> ก็ไปสนุกไปบ้างค่ะเพราะว่าพี่โจ้เขาอัธยาศัยดีมากและที่
เออ เป็น
มีเฟ
สำคัญนะคะ
กันเอง
ซด้วยไง
เออ
และที่สำคัญนะคะที่นี่ยินดีต้อนรับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย
มีเบอร์เฟซด้วย
ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นมาได้เลย
ค่ะแถม เดี๋ยวมีน้ำเลยนะ
น้ำสมุนไพรน้ำอัญชันน้ำกระเจี๊ยบถ้าเรามี
ค่ะแจ้งล่วงหน้าด้วยนะคะต้องแจ้งล่วงหน้าพี่โจ้ได้
แจ้งลงหน้าได้เลยถ้าใครสนใจ
ทำรับรองไว้
โทรมาบอกได้เลยนะครับ
ค่ะสำหรับ ผลไม้ถ้าสนใจก็ราคาถูกค่ะไม่ต้องไปที่ตลาดเลยได้ของดีด้วยแล้วก็ไม่มียาสาร
ไม่มีสารเคมีทั้งสิ้นเพราะเราใช้
ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนเลย
มีผักหวานแล้วก็ชะอมส่งนอกอยู่เราฉีดไม่ได้
ใช้ธรรมชาติ คือเราเอาธรรมชาติพึ่งธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ธรรมชาติ
วันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าในแหล่งเรียนรู้อื่นอีกเพราะว่ากศน.ตำบลราษฎร์นิยมจะนำเสนออยู่ทุกครั้งนะคะที่มีอะไร เป็นประโยชน์กับประชาชนนะคะวันนี้ก็พี่โจ้และก็หนู
เป็นประโยชน์ ครับ
ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ